ร้านข้าวจี่เวียงฟ้า อ๋อ เนี่ยครับผมคือจะมาซื้อข้าวจี่เวียงฟ้า นะครับ คือว่าเขาบอกว่าร้านนี้ขายดีมากนะ ที่ตลาดสวรรค์นะครับ แต่เขาว่ามีการรอคิวนานด้วยนะ ตลาดหมดละ มอไซค์ไปกัน ครับนี่นะมาซื้อข้าวจี่เวียงฟ้า นะครับ เนี่ย ข้าวจี่เวียงฟ้านะครับ เขาบอกว่าที่นี่น่ะขายดีจนต้องต่อคิวซื้อนะครับ เบิดแล้วป่ะเพราะว่าเบิดแล้ว เขาบอกว่าต้องต่อคิวซื้อนะเราต้องหาที่หลบก่อน น้ามันหลบรอนี่ก็ได้ลูก พี่จะเป็นนางรอบป่ะให้นางรอได้ป่ะ เนี่ยพาผมพาลูกสาวผมมาซื้อข้าวจี่เวียงฟ้า ยิ้มด้วยยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วยเออ เห็นนะก็จะอยู่สปปลาวนะครับผมก็อยู่ด้านหลังด้านหลังตลาดนะครับ เข้ามาด้านหลังตลาดก็จะอยู่โซนนี้นะครับ นะตลาดก็จะใหญ่มากอยู่เนาะนู่นนะรถโดยสาร แล้วก็ตามถนนหนทางนะครับ เนี่ยรถบ้านรถประเทศเขานะมีแต่คันใหญ่ๆแบบนี้นะครับที่เขาใช้อยู่ นะครับรวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ การขับรถที่บ้านเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างจะมีมารยาทนะครับโดยการขับรถ ที่บ้าน ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบีบแตรกันนะครับผมแล้วก็ ค่อยๆโยกค่อยๆเลี้ยวไปนะครับค่อนข้างจะใจเย็นนะครับผมไม่ค่อย ไม่ค่อยใจร้อนนะครับ เพราะว่าดูจากไอการ เขาเลี้ยวรถจากที่แคบๆนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับจากที่แคบๆเนี่ยเขา เลี้ยวแบบ ไอเนี่ยเลยนะเขาไม่ค่อยไอ อะไรนะเขาบอกเขาไม่ค่อยบีบแตรใส่กันนะแต่ว่าถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย แบบนี้นะถ้าเป็นแออัดแบบนี้น่าน่าจะบีบแตรสนั่นแล้วนะครับ นะครับนี่นะบรรยากาศ รถติดๆแคบๆนะครับแล้วก็ มาตลาดตอนเช้านะครับผมได้มีโอกาสมา มาถ่ายวิถีชีวิตช่วงเช้าของอ่าที่สปปลาวนะครับผมนะ ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ สำหรับเราเป็นคนอยู่ ต่างประเทศไม่ใช่ประเทศเขานะครับแค่เรามาเที่ยวนะครับมาเที่ยวนะครับ ก็จะมาหาข้าวกิน อยากกินข้าวอ่ะอยากกินอาหารตามสั่งอ่ะก็เลยเดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมีร้านขายยาขายเครื่องทั่วไปนะครับแล้วก็ อันนี้ร้านขาย ข้าวจี่นะครับร้านขายข้าวจี่เวียงฟ้านะ ฮะได้แล้ว เอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย มาดูหน่อยมันเป็นยังไง เห็นไหม
เอาสี่ก้อน
ร้าน ร้านข้าวจี่เวียงฟ้านะครับ
สามสิบกว่าพัน
นี่นะเวียงฟ้า
คือนะ เออ ต้องมากินอีกไปเขาไปกินเขาอยู่หมองตลาด
มาแกะแกะ อ่ะ แกะแกะมา
มันมีอาหารตามสั่ง
แกะดูหน่อยเฮ็ด มันเป็นยังไงคือข้างในมันมีประกอบอะไรเฮ้ยมันจะหก
เออบุหกอืม
อืมมันจะประกอบด้วยไอ้นี่นะ
เออเออเออมันก็บ่ได้แซ่บ
แต่เขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ
อร่อย ไปเมื่อกินเมื่อกินอยู่พุ่นก่อน
อร่อย เขาบอกว่าอร่อยที่สุด อ๋อนี่นะ
มาเด้อ
ครับ นี่นะการละละรถลุกลุกลุก
รถรถ
ไป
คือคือสิมาเลียดแถวแต่เช้าแล้วนี่ ส่งเจ้าขึ้นรถแล้วก็มาเลียดแถวเอามันได้ไว้
เออ อ่ะนี่นะตามเราบ้านเขาคันใหญ่ๆครับ วิถีชีวิตนะครับวิถีชีวิต
มันแซ่บกว่าข้าวจี่ปาเต้ ครับ ไปงานจะจุจอจุจอนไหมเวลาข้ามถนนเนี่ยจุจอจอนรถตับนะ
ย่างไป
เขาต้องเลี้ยวบางทางที่คอยมาเขาก็ตามเขาตลอด เขาจุจอจุจอนแหละมันจะตามเอา แม่จะเข้าหาถนนจะได้อาจจะจริงนะ
เออ
ถนนมันแค่แค่กว่านี้นะ
อ่ะ โอเคได้ข้าวเกรียบไอ้ได้ ได้ข้าวจี่เวียงฟ้าแล้วเราก็เข้าบ้านนะเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนเนาะ